ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
สวัสดีครับเช้านี้เรามีการออกบทวิเคราะห์ประจำเดือนนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสรุปนะครับเนื้อหาสำคัญให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ สรุปก็ประมาณหน้านี้เลยนะครับคือประเด็นแรกเนี่ยคือว่าเรื่องของพัฒนาการเศรษฐกิจสหรัฐนะครับแล้วก็ท่าทีของเฟดล่าสุดนะรวมทั้งดัชนี Global Wave นะครับที่ทางแบงก์อเมริกาจัดทำเนี่ย ชี้ไปทางเดียวกันนะครับว่าขาขึ้นของหุ้นโลกรอบนี้นะครับน่าจะไปต่อได้อย่างยั่งยืนเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรกเนี่ยเราอยากจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังมีน้ำหนักหุ้นโลกเนี่ยต่ำเกินไปนะครับอยากจะให้ค่อยๆทยอยซื้อเข้ามานะครับปิดแกปนะครับ position ตรงนี้นะครับไม่ให้ต่ำเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะใช้จังหวะช่วงที่หุ้น มีการ correct นะครับปรับตัวลดลงไปด้วยนะครับในการซื้อเพิ่มแต่ว่าก็ไม่อยากจะให้รอนะครับเรื่องของ correction อย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้าหุ้นไปต่อเนื่องเนี่ยเราก็อาจจะพลาดโอกาสตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาเนื้อหาสำคัญของสัปดาห์นี้นะครับว่าทางประธานเฟดนะครับ ของสหรัฐเนี่ยนะครับเจอโรม พาวเวลนะครับได้ส่งสัญญาณในการประชุมเดือนมีนาคมชัดเจนนะครับว่าเรื่องของการลดดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยกำลังจะมานะครับอันนี้ก็แน่นอนนะครับว่าจะเป็นบวกกับสินทรัพย์เสี่ยง นะครับแต่ว่ามันมีคำถามที่ตามมา2อันนะครับที่เราพยายามจะตอบวันนี้นะครับคำถามอย่างแรกก็คือว่า วันนี้เรื่องของภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยดูค่อนข้างทนทาน นะครับคำถามที่สำคัญก็คือว่าพาวเวลเนี่ยเขาเรียกว่าชะล่าใจนะครับกับเรื่องเงินเฟ้อเกินไปหรือเปล่านะครับที่จะปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับในภาวะเศรษฐกิจที่ยังดูดีขนาดนี้ นะครับคำถามที่2ก็คือว่า ตัวงบดุลของเฟดนะครับทางพาวเวลเองก็มีการส่งสัญญาณนะครับว่าเรื่องของการชะลอตัวนี้เรื่องของการลดงบดุลเนี่ยมันมาถึงจุดที่จะมีการชะลอลงนะครับแต่ว่าไอ้การชะลอตรงนี้มันเกิดขึ้นในภาวะที่งบดุลเนี่ยมันสูงกว่าก่อนโควิดนะครับถึง3ล้านล้านเหรียญ สหรัฐกว่าๆนะครับคำถามก็คือว่าพาวเวลเนี่ยไปชะลอในจังหวะที่งบดุลยังใหญ่อยู่เลยเนี่ยนะครับมันจะสร้างภาวะฟองสบู่ราคาสินทรัพย์รอบใหม่หรือเปล่านะครับ ทีนี้ถัดไปนะครับจะเป็นส่วนที่มี action นะครับในรอบของเดือนนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสินทรัพย์ทางเลือกนะครับก็ต้องบอกว่าสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยเรามีการไปกดน้ำหนักในภาพรวมมันลงนะครับมันจะมีอยู่ 4-5 รายการเนี่ยนะครับกดลงไปให้ต่ำกว่าน้ำหนักอ้างอิงนะครับเพื่อเอาน้ำหนักเนี่ยไปใส่ให้กับหุ้นนะครับแล้วก็ตราสารหนี้ทั่วโลกนะครับให้เป็น overweight เพราะว่าเรามองว่าหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มนะครับการให้ capital growth นะครับแล้วก็เรื่องของ income ที่สูงในตราสารหนี้เนี่ยอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็กดตรงนี้ไว้แต่ว่า ในไส้ในนะครับของสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยเราก็พยายามหาผลตอบแทนส่วนเพิ่มนะครับโดย action ล่าสุดที่เราแนะนำให้ทำนะครับก็คือไปลดนะครับ สัดส่วนของ global REIT นะครับ อสังหาทั่วโลกเนี่ยนะครับลงมาส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไปเพิ่มนะครับ global infrastructure นะครับเดี๋ยวจะมาคุยรายละเอียดตรงนี้กันนะครับแล้วก็อยากจะย้ำอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าเรายัง underweight ทองคำนะครับถึงแม้ราคาขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับเรามองว่า upside นี่อาจจะค่อนข้างจำกัดแล้วนะครับราคาปัจจุบันค่อนข้างจะแฟร์นะครับเราคิดว่าถ้าคนที่อยากที่จะใช้สินทรัพย์นี้นะครับเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับต้องบอกว่าจริงๆมีอีกสินทรัพย์หนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เราให้น้ำหนักเป็น overweight นะครับในพอร์ตของหุ้นโลกเนี่ยทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับก็คือหุ้นพลังงานทั่วโลกนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน นะครับไปดูราคาสินทรัพย์นะครับผลตอบแทนเร็วๆนะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ยังดีนะฮะตัว หุ้นทั่วโลกเนี่ยบวก 3.6% นะครับ ตราสารหนี้ทั่วโลกนะครับบวก 1.1 นะครับแล้วก็อย่างที่เรา คุยกันนะครับตราสารทางเลือกเนี่ย หลายๆตัวที่ perform ดีมากนะครับอย่างเช่นทองคำนะครับบวก 10% นะเกือบ 10% เลยนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยบวกประมาณ 7% นะครับ ทีนี้มาประเด็นแรกนะครับที่บอกว่า เรื่องของพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยยังเอื้ออำนวยต่อสินทรัพย์เสี่ยงอยู่นะครับอันนี้ก็จะโชว์ให้ดูนะครับความกังวลก่อนหน้านี้ก็คือว่าเศรษฐกิจโตแรงมากนะครับในปีที่ผ่านมาถ้าดูครึ่งหลังเนี่ยโตถึง 4% นะครับก็เรียกว่าเป็น2เท่าของศักยภาพของสหรัฐเลยนะครับที่ 2% นะครับแต่ว่ามันก็เริ่มชะลอลงมานะครับถ้าเราดูกราฟซ้ายมือนะครับGDP tracking ของสำนักต่างๆนะครับคล้ายกับของเฟดทำเลยนะครับเส้นสีเขียวก็คือตอนนี้ลงมาใกล้ๆกับศักยภาพที่ 2% ในขณะเดียวกันนะครับ Economist นะครับในตลาดเนี่ยก็ consensus เนี่ยก็มีการปรับขึ้นมาจากที่มอง growth เนี่ยค่อนข้างแย่ก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาใกล้ๆ 2% เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ดูดีนะครับในแง่ที่ว่าการเติบโตใช้ได้ แต่ว่าก็ไม่ร้อนแรงเกินไปที่ทำให้เราต้องห่วงเรื่องของภาวะ overheat นะครับทีนี้เรื่องเงินเฟ้อเป็นไงนะครับทางด้านขวามือก็ต้องบอกว่าก็ยังดีนะครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเงินเฟ้อ core inflation year on year ของสหรัฐนะครับก็ชะลอลงมาเรื่อยๆแต่ว่าประเด็นที่พูดถึงกันเยอะนะครับก็คือแท่งสีส้มเนี่ยนะครับจะเป็น month on month นะครับพอเริ่มต้นปีมาเนี่ยนะครับเดือนมกราคมเนี่ยมันขึ้นไปแรงมากนะครับคนก็กังวลกันว่าเงินเฟ้อจะเร่งตัวขึ้นอีกรอบหรือเปล่านะครับแต่ว่าพอประกาศออกมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับมันชะลอลงมาเยอะนะครับก็คลายความกังวลตรงนั้นไประดับหนึ่งนะครับมันเงินเฟ้อเนี่ยเรายังมองว่าอาจจะร้อนแรงหน่อยในช่วงต้นปีนะครับแต่ว่ายังค่อนข้างจะสอดคล้องกับการคาดการณ์ที่เงินเฟ้อน่าจะค่อยๆปรับลงได้ต่อนะครับ ทีนี้มาไฮไลท์นะครับของวันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าการประชุมของเฟดล่าสุดในเดือนมีนาคมเนี่ยนัยสำคัญคืออะไรนะครับ ที่เฟดพูดนะครับแล้วก็พาวเวลออกมาพูดหลังจากประชุมนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยหลักๆก็คือ ส่งสัญญาณนะครับว่าจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะครับไม่ได้บอก timing ครับแต่ว่าชัดเจนขึ้น แล้วก็อันที่2เนี่ยคือเรื่องของงบดุลของเฟดนะครับที่เขามีการทยอยลดลงมาเรื่อยๆนะครับเพื่อดึงสภาพคล่องส่วนเกินออกจากตลาดเนี่ยวันนี้เขาบอกว่าจะลดในอัตราที่ช้าลง ก็คือเป็นบวกกับตลาดด้วยนะครับแล้วก็เรื่องหลังเนี่ยเขาพูดชัดๆเลยนะครับว่ากำลังจะเริ่มทำเร็วๆนี้นะครับมันก็แน่นอนนะครับเราคิดว่าเป็นบวกกับตลาดสินทรัพย์เสี่ยงนะครับโดยเฉพาะหุ้นแล้วก็ สินทรัพย์ประเภทเครดิตนะครับหรือว่าหุ้นกู้เอกชนทั่วโลกนะครับหุ้นเนี่ยก็เป็นบวกนะครับจากหลายๆมุมนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยช่วงที่ผ่านมานะครับหุ้นที่ขึ้นหลักๆเนี่ยเป็นตัวขับดันหุ้นโลกเนี่ยมันจะเป็นหุ้น tech ขนาดใหญ่ 7 ตัวของสหรัฐนะครับ ต้องบอกว่าหุ้นพวกนี้มันไม่ค่อย เรียกว่าไม่ค่อยกระทบจากภาวะดอกเบี้ยสูงมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันมีการเติบโตที่ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนด์เรื่องของเกี่ยวกับ AI นะครับหรืออื่นๆนะครับแต่ว่าหุ้นนอก 7 ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะไปช่วยลดแรงกดดันในแง่ของต้นทุนการเงินนะครับก็ถือว่าเป็นบวกนะครับหรือว่าหุ้นนอกสหรัฐนะครับถ้ามีการลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับแรงกดดันจากค่าเงินดอลลาร์ที่มันเคยแข็งมากๆก่อนหน้านี้นะครับก็จะค่อยๆคลี่คลายอีกมุมหนึ่งนะครับในแง่ของตลาดเครดิตนะครับ ถ้ามีการลดดอกเบี้ยนะครับ default rate ก็น่าจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูนะครับเครดิตวันนี้อาจจะดูแพงนะครับกราฟขวาล่างเนี่ยพลอตให้เห็นนะครับว่าส่วนต่างระหว่างหุ้นกู้เอกชนนะครับดอกเบี้ย หุ้นกู้เนี่ยมาลบด้วยพันธบัตรนะครับมันแคบนะครับแคบกว่าค่าเฉลี่ยพอสมควรนะครับแล้วก็อยู่ที่เรียกว่า low range นะครับกรอบล่างของค่าในอดีตประมาณ 20 ปีนะครับแต่ที่อยากจะเรียนตรงนี้คือว่าเราคิดว่ามันอาจจะเป็นลักษณะ tight นะครับหรือแคบนะครับ tight for longer ก็คืออาจจะแคบไปอีกพักใหญ่ได้นะครับถ้าดูในช่วงที่ ภาวะเศรษฐกิจมันเอื้ออำนวยเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันอาจจะแคบต่อเนื่องไปได้หลายปีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าด้วยเฟดกำลังจะลดดอกเบี้ยนะครับงบดุลก็จะลดในอัตราส่วนที่ช้าลงนะครับช่วยเรื่องลดแรงกดดันเรื่องสภาพคล่องนะครับรวมทั้งภาพเศรษฐกิจโดยรวมยังดูดีนะครับมันก็เราคิดว่าตัว credit spread เนี่ยอาจจะแคบต่อเนื่องได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้อย่างที่เรียนไปตอนแรกนะครับคำถามที่ตามมา2คำถามนะครับคำถามแรกคือว่า ทางพาวเวลนี่เขาชะล่าใจเรื่องเงินเฟ้อมากไปหรือเปล่านะครับเขาจะลดดอกเบี้ยในภาวะที่การเติบโตเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังดีอยู่เลยนะครับ เขาก็ให้เหตุผลหลักๆนะครับจริงๆคือเรื่องบอกว่าตัว สมดุลนะครับระหว่างความเสี่ยงของเงินเฟ้อนะครับกับความเสี่ยงที่ว่าถ้าคงดอกเบี้ยสูงนานๆเนี่ยมันอาจจะกระทบเศรษฐกิจได้เหมือนกันมันมาถึงจุดที่เริ่มสมดุลกันแล้วนะครับแล้วก็ถูกถามนะครับจากสื่อมวลชนค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาตอบหลักๆ3ข้อนะครับที่เราคิดว่าเป็นตัวให้เหตุผลนะครับในการที่การลดดอกเบี้ยครั้งแรกกำลังจะมานะครับข้อแรกก็คือเราพูดไปแล้วนะครับว่าในเดือนมกราคมที่เงินเฟ้อมันดูร้อนแรงเนี่ยมันอาจจะเป็นปัจจัยเชิงฤดูกาล นะครับอันที่2นะครับเขาพูดถึงว่ามันมีแรงงานเข้ามาในตลาดในปริมาณมากนะครับโดยเฉพาะ ในแง่ของ immigration นะครับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาเยอะมากนะครับอันนี้มันทำ2อย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยมันช่วยหนุนให้การเติบโตดีนะครับแล้วก็ช่วยให้ labor supply ไม่เยอะโทษทีช่วยให้ labor supply เนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับทำให้แรงกดดันในแง่ค่าจ้างแรงงานหรือเงินเฟ้อเนี่ยไม่เยอะนะครับก็คือได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับเงินเฟ้อไม่เพิ่มขึ้นเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็การเติบโตดีนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็ถือว่ามีเหตุผลสนับสนุนนะครับ การเติบโตของการจ้างงานใหม่ดีมากนะครับในช่วงต้นปีแต่ว่าค่าจ้างแรงงานเนี่ยยังมีแนวโน้มที่ปรับตัวลดลงได้ นะครับแล้วก็จริงๆอัตราการว่างงานเนี่ยมันขยับขึ้นนิดนึงด้วยซ้ำไปนะครับเพราะ supply ของแรงงานเนี่ยมันใหญ่ขึ้นแล้วก็เราไปดูตัวเลขลึกๆเนี่ยนะครับมันมาจากกลุ่มของแรงงานต่างด้าวในสหรัฐที่เยอะนะครับคือมีการว่างงานเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเขา อพยพเข้ามานะครับแล้วช่วงแรกเนี่ยยังอาจจะหางานไม่ได้นะมันสอดคล้องกับสิ่งที่พาวเวลพูดหมดเลยนะครับอันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของตลาดแรงงานที่มันแข็งแรงนะครับแต่ว่าพาวเวลก็บอกว่ายิ่งมาลดความร้อนแรงลงนะเพราะว่า labor demand เนี่ยมันทยอยลดลงมานะครับเราดูตัวเลข ไส้ในนะครับที่พาวเวลเขาให้เหตุผล 3-4 ตัวเนี่ยนะครับอย่างเช่นเรื่องของการประกาศรับสมัครงานนะครับเรื่องของ อัตราการลาออกนะครับเรื่องของการไปสำรวจนายจ้างว่าหางานยากหาลูกจ้างยากแค่ไหนสำรวจลูกจ้างว่าหางานยากแค่ไหนนะครับพวกนี้มันชะลอลงมาหมดเลยนะครับมันไม่ได้ร้อนแรงเหมือนช่วงปีก่อนหน้านี้นะครับมันก็สรุปว่า fact check นะครับทางเจอโรม พาวเวลเนี่ยต้องบอกว่าติ๊กถูกทุกข้อนะครับทีนี้ ก็แต่ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ การลดดอกเบี้ยนะครับในภาวะที่การเติบโตยังดีนะครับแล้วก็เรื่องของ financial condition เนี่ยมันมีความผ่อนคลายขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะทำให้ทิศทางการชะลอของเงินเฟ้อเนี่ยมันแบบไม่ราบรื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเรื่องของ bond yield เนี่ยที่ระดับประมาณ 4.2-4.3% ในแง่ 10 ปีสหรัฐเนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นขาลงที่ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ aware ตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็เวลาลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยอยากจะให้เน้น อายุตราสารไม่ยาวเกินไปนะครับแล้วก็เป็นเน้น income นะครับผ่านเครดิตผ่านหุ้นกู้เอกชนนะครับที่มีอายุสั้นๆนะครับมาช่วยเพิ่ม income ดีกว่านะครับแล้วก็ต้องบอกว่าระดับของ bond yield นะครับถึงแม้ยังไม่ลงชัดเจนนะครับเราไม่ได้ capital gain ก็ตามเนี่ยแต่ว่าที่ระดับปัจจุบันเนี่ยถือว่าน่าลงทุนมากแล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับ พาเวลกำลังจะสร้าง bubble ลูกใหม่หรือเปล่านะครับขนาด balance sheet ของเฟดเนี่ยยังใหญ่อยู่เลยนะครับแต่ว่าจะเริ่มชะลอการปรับลดละนะครับยังไม่ถึงจุดที่ปกติก่อนโควิดเลย นะครับอันนี้เราก็เลยย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับในปีวิกฤตนะครับปี 2008 สิ่งที่ตามมาคล้ายๆกันอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีการขยายงบดุลขึ้นมาเยอะมากนะครับแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มี QE นะครับในสหรัฐเริ่มทำ QE ครั้งแรกแล้วก็งบดุลเนี่ยบานขึ้นมาเยอะมาก นะครับตอนนั้นคนก็กลัวกันนะครับเพราะว่ามันเกิดสภาพคล่องนะครับใน banking sector ในรูปของ reserve เนี่ยเยอะมากนะครับคนก็กลัวว่าพอเศรษฐกิจมันเริ่มปกติเนี่ยมันจะไหลออกมานะครับทำให้เกิด hyperinflation หรือว่าทำให้เกิดฟองสบู่สินทรัพย์อย่างรุนแรงนะครับแต่กลายเป็นว่าไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับที่คนคาดการณ์กันเพราะว่า หลังจากเกิดวิกฤตเนี่ยทางภาคเอกชนนะครับก็ต้องคุมอัตราส่วนหนี้ไม่ให้สูงเกินไปนะครับต้องเรียกว่าซ่อมแซมงบดุลของตัวเองนะครับแล้วก็ในแง่ของธนาคารเนี่ยก็เจอกฎนะครับ Basel III เข้าไปก็ต้องมีการเพิ่มทุนนะครับแล้วก็ลดอัตราส่วนหนี้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้เงินนะครับ reserve จากแบงก์เนี่ยมันไม่ได้หมุนออกมาในเศรษฐกิจเท่าที่ควร รอบนี้ต้องบอกว่าต่างออกไปนะครับในมุมนี้เพราะว่ามันมีสิ่งใหม่เข้ามาก็คือรัฐบาลสหรัฐช่วงโควิดเนี่ยมีการออกมาตรการหลาย ๆ อย่างนะครับเพื่อที่จะเอาเงินนะครับ สภาพคล่องจาก Central Bank นะครับไปอยู่ในมือของภาคเอกชนนะครับครัวเรือนแล้วก็บริษัทโดยตรง นะครับทำให้เกิดเหตุการณ์นี้นะครับกราฟขวามือถ้าเราดูเนี่ยนะครับ Money Market นะครับที่ลงทุนโดยภาคเอกชนเนี่ยนะครับมันขึ้นไปถึง6ล้านล้านเหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเงินเนี่ยมันไหลเข้ามาในมือภาคเอกชนแล้ว นะครับแต่ว่าก็จะมีความคล้ายกันนะครับกับ cycle ที่ผ่านมาว่ามันก็ไม่ทะลักออกมานะครับมาซื้อสินค้าบริการหรือไม่มาไล่ซื้อนะครับราคาสินทรัพย์ต่างๆจนมากเกินไปเพราะว่า policy rate วันนี้มันสูงมาก นะครับประมาณ 5% ครึ่งเพราะฉะนั้นคนก็ยังอยากที่จะฝากเงินใน money market อยู่ นะครับเพราะฉะนั้น นัยสำคัญของตรงนี้นะครับเราคิดว่าจะทำให้เกิดลักษณะที่ว่า high interest rate for longer นะครับเฟดเนี่ยจะไม่สามารถลดดอกเบี้ยลงได้แรงๆนะครับจะลดแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ไปจบระดับดอกเบี้ยเนี่ยที่ค่อนข้างสูงกว่า cycle ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเฟดยังมีเครื่องมือนะครับในการคุมไม่ให้เกิด bubble แต่ถามว่า bubble จะไปโผล่ตรงไหนได้ไหมเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับอย่างรอบที่แล้วนะครับถึงแม้ Bank Reserve เนี่ยมันไม่ไหลออกมามากนะครับแต่ว่าการทำ QE เนี่ยมันไปกดดอกเบี้ยพันธบัตรไว้เยอะนะครับมันก็เกิดการเก็งกำไรในหลาย ๆ มุมเหมือนกัน รอบนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะมีบางมุมที่เราอาจจะไม่คาดหวังนะครับแล้วมันไปเกิด bubble ก็ได้นะครับอันนี้เราต้องติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะครับโอเค อันนี้เป็น action นะครับเรื่องของสินทรัพย์ทางเลือกนะครับหลักๆ ก็คือตารางซ้ายมือนะครับเราสวิชนะครับก่อนหน้านี้เรา overweight global REIT นะครับแล้วก็ underweight global infra เราสลับกันนะครับตอนนี้จะ underweight global REIT แล้วก็ overweight global infra นะครับเหตุผลนะครับจริงๆ global REIT ที่เราเคย overweight เนี่ยจริงๆ ภาพที่เรามองว่าดีเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับคือเรามองว่าตลาดเนี่ยมีความมุมมองด้านลบเกินไปนะครับกลัวเรื่องดอกเบี้ยขึ้นนะครับกลัวเรื่องของ commercial real estate crisis ในสหรัฐว่าจะมากระทบ real estate ในพอร์ตของ REIT ด้วยนะครับแต่ว่าเราก็เคยเรียนนะครับว่าตัว REIT เนี่ยมันมี office นะครับ REIT ทั่วโลกมี office แค่ 8%แล้วก็เรื่องของ funding cost นะครับกับ funding structure การกู้ยืมต่างๆเนี่ยมันดูดีขึ้นกว่าเมื่อ 10 ปีก่อนเยอะมากนะครับแล้วก็ quality ของสินทรัพย์ที่อยู่ในกอง REIT เนี่ยมันจะดีกว่าใน physical market ในภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า discount นะครับที่เคยเป็นลบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เทียบกับมูลค่าสินทรัพย์เนี่ยมันจะแคบลงมาได้นะครับก็ในจุดมันก็แคบลงมานะครับเหลือแค่ลบประมาณไม่ถึง 10%แต่ว่าเหตุผลที่เราสวิชรอบนี้นะครับเพราะว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยมันเริ่มตันๆนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าดอกเบี้ยเป็น high for longer นะครับลดแต่ว่าลดได้ไม่เร็วเนี่ยเราคิดว่ามันอาจจะทำให้ valuation เนี่ยมันไม่กระเตื้องขึ้นเท่าไหร่แล้วนะครับกับอีกอันหนึ่งกราฟขวามือนะครับดูเส้นสีเทานะครับเป็นอัตราส่วนการจ่าย dividend นะครับทาง REIT ทั่วโลกเนี่ย manager เขามีความระวังขึ้นนะครับเพราะเขาเห็นว่าดอกเบี้ยในตลาดยังสูง เขาอาจจะไปกู้ในระดับที่ค่อนข้างแพง เขาก็เลยพยายาม reserve เงินที่เขาหาได้เนี่ยเตรียมไว้ renovation หรือลงทุนนะครับนั้นก็เลยจ่ายออกมาให้พวกเราเนี่ยน้อยนะครับก็ทำให้ upside เนี่ยมันอาจจะเริ่มจำกัดแล้วนะครับอันนี้ผมพลอตให้ดูนะครับกราฟซ้ายมือเป็น total return นับจากวันที่เรามีการปรับพอร์ตล่าสุดนะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเรามีการเอา REIT ในประเทศนะครับกับ Infra เนี่ยออกจากพอร์ตไปนะครับแล้วก็ global REIT ที่เรา overweight อยู่แล้วเนี่ยเราไปเพิ่มน้ำหนักนะครับแต่ว่าไม่ใส่ให้ Infra เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่า Infra มันเปลี่ยนไปเป็น underweight นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับ4เดือนเนี่ยเราได้ผลตอบแทนส่วนต่างมานะครับตัว global REIT ให้ผลตอบแทนเรา 10% นะครับ Infra ให้ประมาณ 6%นะครับได้ส่วนต่าง 4%แล้วก็ gap นะครับในแง่ price to book นะครับของ REIT เทียบกับ Infra ทางด้านขวามือนะครับก่อนหน้านี้มันจะ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับวันนี้มัน gap มันเริ่มปิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่อาจจะ consider เรื่องของการ switch นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับอยากจะให้ดูในมุมของ global infra บ้างนะครับ ข้อดีของเขานะครับก็คือว่าเขาจะ defensive กว่านะครับ ความผันผวนจะต่ำกว่าหุ้นในตลาดโดยรวมนะครับของ REIT เนี่ยจะสูงกว่า อันที่ 2 ก็คือผลกระทบเวลาที่ยิวมันกระแทกขึ้นเนี่ยนะครับเส้นสีน้ำเงินทางด้านซ้ายนะครับเป็นราคาของ global infra เนี่ยมันจะย่อลงน้อยกว่า global REIT เส้นสีส้ม นะครับแล้วก็ที่คนยังกังวลกันเยอะนะครับ commercial real estate เนี่ยจริงๆเราไม่ได้กังวลมากต่อ REIT นะครับแต่ว่าตัว headline เนี่ยมันก็อาจจะมาเรื่อยๆ มันก็อาจจะกระทบ REIT ต่อเนื่องได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เหตุผลอีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับคือกราฟขวามือ เรื่องของ valuation นะครับเมื่อกี้เราดู price to book นะครับอันนี้จะดู price to earnings นะครับ PE ratio นะครับเทียบกับกำไรเนี่ยต้องบอกว่าเส้นสีดำนะครับเอา global infra ตั้งหารด้วย global REIT เนี่ยตอนนี้มันต่ำสุดนะครับในรอบ 13 ปี นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของ PE เนี่ยตัว global infra วันนี้น่าสนใจมาก ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ จริงๆตัว earnings นะครับกำไรของ infra เนี่ยมันโตได้ต่อเนื่องนะครับแต่ว่ามันมีบางประเภทนะครับของ infra เนี่ย มันเกิดการเทขายที่แรงมากนะครับก็คือกลุ่มที่ได้ประโยชน์จาก acquisition growth นะครับจากภาวะดอกเบี้ยต่ำในอดีต อย่างเช่นพวก ตัว renewable power plant นะครับ telecom tower REIT พวกนี้นะครับต้องบอกว่า telecom tower มันเป็น REIT นะครับแต่ว่ามันมีอยู่ใน infrastructure index หลายตัวนะครับไอ้กลุ่มพวกนี้นะครับเคยได้ประโยชน์จากการเติบโตที่เร็วมากนะครับในภาวะดอกเบี้ยต่ำแล้วก็พอดอกเบี้ยสูงเนี่ยมันถูกลงโทษค่อนข้างแรงในแง่ราคา แต่ว่า กำไรมันยังโตต่อได้นะครับตามสินทรัพย์ที่มีอยู่ในพอร์ตซึ่งค่อนข้าง defensive นะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าถึงจุดนี้มันเป็นจุดที่ valuation ของ infra เนี่ยน่าสนใจมากแล้วนะครับ โอเค มาเรื่องสุดท้ายนะครับคือเรื่องทองคำก็ต้องบอกว่าหลังจากเรา underweight ไปนะครับจาก neutral ไปเป็น underweight นะครับ ตอนนั้นราคาประมาณสัก 2,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับมันก็เพิ่มต่อขึ้นมาเป็นประมาณ 2,200 กว่าๆนะครับเราก็คิดว่ามันเป็นสินทรัพย์หนึ่งนะครับที่ได้ประโยชน์จากการลดดอกเบี้ยของเฟดแต่ว่าวันนี้ถ้าสะท้อนเรื่องดอกเบี้ยเข้าไปแล้วนะครับลดดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีนี้นะครับเส้นประแล้วก็สะท้อนเรื่องมุมมองค่าเงินดอลลาร์เนี่ย ตอนนี้มันเริ่มใกล้ๆนะครับ ต้องบอกว่าเกินละไม่ใช่ใกล้เกินระดับ target ของเรา 2,200 ที่ปลายปีนะครับตามโมเดลเราละนะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าถึงแม้จะมีการลดดอกเบี้ยเนี่ย upside อาจจะไม่ได้เยอะมากจากนี้นะครับทีนี้พอเรา underweight ทองคำเนี่ย จะมีตัวไหนที่เราเอามาใช้ในการป้องกันความเสี่ยงเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์นะครับความขัดแย้งระหว่างประเทศได้นะครับต้องบอกว่ามีนะครับและน่าสนใจด้วยนะครับก็คือ ตัวหุ้นพลังงานทั่วโลกนะครับซึ่งวันนี้เรามีมุมมองเป็น overweight นะครับอยู่ในไส้ในของหุ้นทั่วโลก ข้อดีอย่างแรกนะครับเวลามีปัญหา geopolitics นะครับที่เกี่ยวข้องกับตะวันออกกลางนะครับหรือว่าเกี่ยวข้องกับยูเครนเนี่ยราคาน้ำมันก็ขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้หุ้นน้ำมันเนี่ยหุ้นพลังงานได้ประโยชน์ไปด้วยอีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือทองคำเนี่ยมันไม่มีรายได้นะครับแต่ว่าหุ้นพลังงานทั่วโลกเนี่ยมีรายได้สูงมาก นะครับเส้นสีม่วงผมพลอตให้ดูนะครับเรื่องของกระแสเงินสด เทียบกับราคาของหุ้นเนี่ยตกประมาณ 10% yield นะครับเส้นสีม่วงเทียบกับหุ้นทั่วโลกเนี่ย yield แค่ประมาณ 4% แล้วถ้าแปลงออกมาเป็น dividend นะครับตัวหุ้นพลังงานเนี่ยตก 4% dividend yield นะครับหุ้นทั่วโลกเนี่ยตก 2% มันก็ต้องบอกว่ามี income แล้วก็มี income สูงด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีประสิทธิภาพแค่ไหนในการป้องกันความเสี่ยง geopolitics นะครับที่เกี่ยวกับตะวันออกกลางหรือยูเครนนะครับกราฟนี้เราพลอตในช่วงตั้งแต่เดือนตุลานะครับจนถึงปัจจุบันจะเกิดเหตุการณ์2อย่างหลักๆนะครับก็คือเรื่องของการโจมตีเรือบรรทุกสินค้านะครับในทะเลแดงแล้วก็ยูเครนเนี่ยก็มีการส่งโดรนไปยิงนะครับโรงกลั่นในรัสเซียด้วยนะครับก็เลยทำให้ทั้งทองนะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยก็ปรับขึ้นนะครับแล้วก็เส้นสีส้มเนี่ยคือหุ้นพลังงานทั่วโลกนะครับเห็นว่าจริงๆผลตอบแทนนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันคล้ายกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าถึงแม้เราจะ underweight ทองคำก็จริงนะครับแต่ว่าก็มีตัวหุ้นพลังงานที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงตรงนี้กับพอร์ตได้อยู่นะครับ ครับก็ทั้งหมดของวันนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ขอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่า <coughs> action ในวันนี้นะครับเราอยากจะให้ลดน้ำหนักนะครับตัว global real estate นะครับลงมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไปเพิ่มใน global infrastructure นะครับซึ่งเชื่อว่านะครับจะให้ผลตอบแทนส่วนเพิ่มกับ investor ได้นะครับขอบคุณครับแล้วก็เจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับ
รับเงินเข้าบัญชีไปเลย 50 บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุน EDGE บนแอปพลิเคชัน KKP Mobile และกรอกโค้ดนี้
กำลังมองหาแอปลงทุนดีๆอยู่ใช่ไหม นี่เลย KKP Mobile แค่ดาวน์โหลดก็มีพร้อมให้ลงทุนหลากหลายสินทรัพย์จากทั้งโลก พร้อมรับบทวิเคราะห์อัปเดตสุด Exclusive ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการลงทุน ที่นี่ที่เดียว ดาวน์โหลดเลย
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile